Superstar Idol Awards 2025 ร่วมโหวตร่วมเชียร์ Superstar Idol ของคนไทยทั้งประเทศ รางวัล Superstar Best Actor 2025 F1 ไมกี้-ปณิธาน บุตรแก้ว จากละคร หวานรักต้องห้าม F2 ยูโร ยศวรรธน์จากละคร ไฟน้ำค้าง F3 ต่อ-ธนภพ ลีรัตนขจร จากละคร หนึ่งในร้อย F4 เน๋ง-ศรัณย์ นราประเสริฐกุล จากซีรีส์ Good Doctor F5 ฟิล์ม-ธนภัทร กาวิละ จากซีรีส์ แม่หยัว F6 เจมส์-จิรายุ ตั้งศรีสุข จากละคร โลกหมุนรอบเธอ F7 กลัฟ-คณาวุฒิ ไตรพิพัฒนพงษ์ จากละคร ลออจันทร์ สำหรับวิธีการโหวตรางวัล Superstar Idol Awards 2025 วิธีที่ 1 โหวตผ่าน SMS ด้วยการพิมพ์รหัสศิลปิน และส่งข้อความมาที่หมายเลข 4689988 ครั้งละ 6 บาท โหวตได้ 1 คะแนน หมายเลข 4689666 ครั้งละ 60 บาท โหวตได้ 10 คะแนน วิธีที่ 2 โหวตผ่านระบบออนไลน์ สามารถโหวตได้ทั่วโลกตลอด 24 ชั่วโมง และวิธีที่ 3 โหวตผ่านคูปอง Big Vote คูปอง 1 ใบ โหวตได้ 50 คะแนน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมทาง Facebook MAYA TV ใครจะเป็น Superstar Idol แห่งปี คุณคือผู้ตัดสิน ร่วมโหวตร่วมเชียร์ Superstar Idol ของคนไทยทั้งประเทศ โหวตพร้อมกันทั่วประเทศได้แล้ววันนี้ถึงวันที่ 10 มีนาคม 2568